นะเพราะเดี๋ยว ของมาก็จะได้ไม่ต้องวิ่งมาเอาวัวเข้าคอกเพราะเดี๋ยวเราต้องไปรอแพ็คของเนาะ อืม เอาวัวเข้าคอกเลย น้ำแล้ววัวบอกว่าเอ้า เอาเอาวันนี้ทำไมถึงพาเข้าคอกเร็วจังเอ๊ะสงสัยวันนี้มีอาหารหรือเปล่า
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่า
เอ้า วันนี้ไม่ดื้อเลยเดินตามเฉยเลยดู เขารู้ว่าสวจะไปเกี่ยวหญ้าให้ดู ดูดิเขารู้ภาษาด้วยวันเนี้ย โอ้ยเดินตามป้าป้าป้าไป ไปแล้วเดี๋ยวเขาไปเกี่ยวหญ้าให้อืม ไปเขารอเขาไปเกี่ยวหญ้าให้นะไม่ต้องกลัววันเนี้ย
ก็เลยพาเข้าคอกไว้
อืมนะ ไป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  ไปเร็วเออโอ้ยวันนี้พูดง่ายสอนง่ายวันเนี้ย
แดดร่ม
เออเนาะวันนี้ไม่ดื้อไม่ดื้อเก่งเก่ง วันนี้เกี่ยวหญ้าให้กินสักสองสามตะกร้าเนาะ
ไปไปส่งบุญเหลือบุญรอดก็พี่น้องเลย หาที่ใดไม่ได้แล้ว
ไม่ ไม่มี ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนี่ อืม อ่ะลูกก็เดินตามกันต้อยๆวันนี้ไม่ดื้อน่ารักมากเลยวันนี้ แม่บุญเหลือบุญรอดน่ารักมาก อืม
ห้ามก้มนะย่าเวลา
ช่วยกันช่วยกัน
เวลาปิดคอกวัว
ไปทำก่อน
ไม่งั้นมันจะปวดเอว
ไหนทำยังไงทำยังไง
ห้ามก้มเนี่ยต้องจับอย่างนี้
ทำอย่างนี้ป่ะ
อืม
โอ้ย สอนสอนเองพลาดเองถือเอวเอง
แล้วทำไงทำไงแล้วทีนี้ทำไง
ก็เดินไปเดินไป
เสือฉันปวดหัวเข่ามากเลยตอนนี้ เนี่ย
ก่อนไปก่อนเดี๋ยวพัฒนาข้อก่อน
โอ้โห
ประดาพัฒนาข้อก่อนครับไปก่อน
อ่ะไปเราไปเกี่ยวก่อนเลยไป
กระตามา
เอออ่ะคนละมุมคนละมุม อ่ะและแล้วเราก็มาถึงที่เกี่ยวหญ้าแล้วเราไม่ต้องไปหาไกลฮะใกล้ๆคอกวัวเลย
ใครจะเอาเกี่ยวอีกเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวซาชาเอา เสือจะเอาหรือใครจะเอา
เอ อขอหญ้าหน่อยเด้อเอาไปให้วัวกิน
ลูกก็มีของหนูนี่ไง นี่แล้วบ่ เสือเอาบ่
เออ
อ๋อก็จะนั่งเกี่ยวของค่อยได้
มาเด้อมาเด้อ
วิธีเกี่ยวที่ไม่ปวดหลัง
วิธีเกี่ยวที่ถูกต้องเสือ
เอามา
เสือ
โอ้ยเสียงหมาน่ะ
เสืออย่าลืมนู่นทางนู้นมาได้แล้ว
หืม
นั่นนั่นนั่น
จะได้
นี่เคยดิ
อืม
นู่น ไปถ่ายตรวยเนาะเด้อ
จะได้ตื่น
ดังไฟ เอามาตีเฮียน น้ำมาถือเอา
ยุงเริ่มมาแล้วยุงเริ่มมาแล้วเนี่ย
สไลด์กระดำขยุ่งเหรอ
เออ
ยอดขยุ่งเหรอ
เออ เอ้ยไว้มุมกล่องเด็กเนี่ยเต้นเนาะ ลูกกระเต้นเนาะ อืม
ได้ยินจิลดา
<laughs> เอา เอาแล้วโอ้ยภาพสวยป่ะภาพสวย เอออ่ะยาชิ
บอกยูทูบเบอร์ฝนตกก็บ่ได้นอน
เอ อสวยสวยสวย
เกี่ยวเถิดนะแม่เกี่ยวเชอะเชอะเอาเกี่ยวอยู่สิเลย
ดูกระตา
ฝนเกี่ยวฝนตกแทนที่จะนอนก็ต้องไม่เกี่ยวหญ้านะ
โอ้ อ่อนสวยงามเนาะ
อ้าวมีตะกร้าไหมไม่ใส่นะยาชิ อ้าว ให้ทำงานสองต่อแล้ว อ้าว
ให้พนักงาน
มันก็งอกไวนะเนี่ย
เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวท่าช้าเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยว
เนี่ยมันงอกไวนะแค่ แค่อาทิตย์เดียวก็งอกขนาดนี้แล้วเนาะ
อย่ามัวแลเลี้ยวเดี๋ยวจะเกี่ยวก้อยเอง
นะจ๊ะ เอ งจ้า
ลา จาลาลาลา
ลาเหรอ
เล่นได้รำได้แต่อย่าตดนะ
โอ้โหวันนี้ไม่รู้กินอะไรตดทั้งวันเลยวันนี้
เหรอ
หืม
<laughs> จ้าจะกินอะไรมือนี้
เออเหรอ
เอฟซี ตดทั้งวันเลยมือ
ปลาหมึกทอดไง
แมนบอกเดี๋ยวเราก็ย้ายกล้องไป
แอนน่ะเหรอแอนมันไม่ได้กินปลาหมึก
อืม ตดทั้งวันเลยวันนี้ อ่ะ วันนี้กินน้ำพริกผักลวก เอฟ ซี
กินผักนั่นแหละ
เออเนาะ
กินผักไปแกงผักเบิดมือเลยมัน
โอ้ยยาอ่อนๆทั้งนั้นเลยเนาะ
เออมันงอกใหม่หมดเลยเนี่ย
ฮอดยาอ่อนๆทั้งนั้นเลย เอฟ ซี เอ้ย
ไม่ถึงไม่ถึงอาทิตย์มันก็งอกขนาดนี้แล้วอ่ะ
อืม โอ้โหเอาเอาเอา
กินได้ไหม
เอ้ย
ก้มไม่ได้ก็ใช้วิธีแอนก้นเอา
อ้าว อ่าใครที่ว่าอินทิราไม่เกี่ยวหญ้าให้วัวนี่ดูไว้ดูไว้ ดูไว้นี่เนี่ยคนนี้อายุเยอะที่สุดเลยนะเนี่ย
แอน แอน
ฮะ เออนะเออ เอฟ ซี ก็ช่วยดูหน่อยนะ นะเออบางคนก็บอกว่ายายไทยบ้านน่ะไม่ช่วยเกี่ยวยายวัวเลยให้แต่ยาชี
อ่ะแอนนะมาเอาของเราด้วยนะ
กับใคร อย่าสิ
ญาติที่ชอบหนีมันหนีเกี่ยวคนเดียว
เออบอกให้แต่ย่าชี
เออ
อืมแล้วก็ใครอีก อาดาเอออ่ะ
นี่แอนตูดอย่างนี้จะได้ไม่ปวดก้น
อ่ะอ่ะดูไว้นะเอฟซีนะช่วยกัน นะอืม
ก็ช่วยกันทุกทีนั่นแหละ เอฟ ซี เขามองไม่เห็นเราตัวเรามันเล็ก
อืม
เขาก็ได้มองไม่เห็นอืม
อ่ะทางนู้นฮะทางนู้นคะอ่ะหลังเดี้ยงฮะต้องนั่ง เอฟ ซี ดูวิธีการนั่งเกี่ยวของเขานะ เอฟ ซี นะ
ทำนี้
<laughs> แล้วแล้วทีนี้เขาต้องเดินทำงี้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวคอยเอาไปให้วัวกินก่อนดีกว่าเพราะว่าแบกหนักมาก
แบกไป เอาไป มัวมัวถามหาแล้วมามามัน
เอาเร็วเร็วเร็วเอาเอาเอา
เออเอาไปก่อนเอาไป
บอกเอาไปเลย
เออเออเออเอามาอินทิราอีกอันหนึ่งมา
ก่อน
มา
ไป
เออนี่อันนี้เป็นแผนกแบก
ไป
เอฟ ซี
อืมไป
แผนกแบกก็ไม่ใช่แบกง่ายเอฟ
เบรกหาม
ซี นะ เรือมาแล้ว
ทางโน้นยาคามันไม่เอา
เอาเยอะใหญ่ นะ
ยาคามันไม่กินใช่ไหม
เออนั่นแหละเปล่าพวกโดนนะ โดนหน้าเกลือนี่โดนนะ
สวยเนาะมันหญ้าอ่อนทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ค่อยไม่เคยเกี่ยวหญ้า
เปรียบได้กับหมูกระทะอันโอชะ
เคยจะเกี่ยวข้าว เราไม่เกี่ยวเราไม่ได้เกี่ยวหญ้าแต่เราก็หุงข้าวให้กับทุกคนกินนะจ๊ะนะจ๊ะ นะไปทางไหนอีกไปทางนี้
โอ้ล้ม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 
เออดอนนี้ก็งาม
มันงามดูด้วยว่ามันมีเนี่ยหรือเปล่า
มีอะไร
ยาคา อันนี้ยาคามันกินไม่ได้
นั่นประดาเราก็เกี่ยวยาคาอยู่เลย แล้วก็เกี่ยวยาคาเลยประดา
อ่านกล้องคอยด้วยเด้ออ่านกล้องคอยด้วยเด้อเสือเอ้ย
นี่
โอ้ยุงยุงยุง เอฟ ซี
ตัวตรงเกี่ยวกัน
มียุงมียุงมียุง อ๋ออันนี้เป็นหญ้าคาเนี่ย หญ้าคากับหญ้าคอมมิวนิสต์มันจะใกล้เคียงกันมากเลย แยกแทบไม่ออกนะฮะแต่หญ้าคาสังเกตก็คือมันจะเรียวมันคล้ายๆใบตะไคร้นะฮะ
ยาคาขอเอาไปกองแฝ
อืม
ของยางสวนยางยิ้มเลยนะพอเราเกี่ยวหญ้ากัน ไม่ต้องตัดหญ้า
เป็นค่อยๆก็ยิ้ม
เออ
อืม ยิ้มเลยใช่ไหม
อืมไม่ต้องมาเสียเวลาตัดหญ้า
อืมหวานหวานปากเลย โอ้โหเมื่อกี้ทุกคนอยากจะเล่าให้ฟังมากเลยวินาทีบุญเหลือเห็นหญ้า
มันทำยังไงอ้าปากเจ้าวอ
เลียแป๊บแป๊บ
ทำท่าให้ดูหน่อยสิ
โอ้โห
อ้าปากเจ้าวอว่ะ
ทำท่าให้ดูหน่อยสิทำท่ายังไง
วินาที ที่บุญเหลือเห็น
อืม
แล้วทำยังไง
เห็นหญ้า
อืมทำท่ายังไง
เราแบกไปปุ๊บ มันทำยังไงรู้ไหม มันทำอย่างนี้คอมันอยู่งี้
เตรียมรอเหรอ
คอมันอยู่งี้เนาะแล้วมันก็
ชูคอรอเลยเหรอ
มาอยู่ตรง กระบะเลยพอ
อ่า
อืม
เราเทปุ๊บปุ๊บ
อ่า เออเออขอบคุณขอบคุณบ่
โอ้โห อืม
ขอบคุณเขาขอบคุณใช่ไหม
โอ้โหแบบมันหิวนะ
อืม
อืม
เออคนที่เกี่ยวนี่ต้องดีใจนะ
อืม
ไม่ดีใจหรอกเฉยๆ
ขนาดนั่งแพ็คของยังนั่งห่วงงัวงัวจะกินอะไรเนาะ
โอ้จะได้กินบ่
มา
อืม
ฝนตกแล้ว
โอ้ลืมเห็นอันนี้
เออ
นี่อ่อนๆ
เอออ่อนๆไป อ่ะไปทางนู้นโอ้ยทางนู้นสวยมากเลยย่าจี
ไหนล่ะ
นี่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  นี่โอ้
เป็นยาคา
โอ
โหดู
หรือเปล่า
้
โอ้โหสวยสวยทั้งนั้นเลยเป้ว
ไม่ใช่ยาค้านี่แหละ
โอ
เอ้
ไม่ใช่ยาคาดูแล้วดูแล้วไม่ใช่
อมันนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ยาคา
เออมันนี่
ยาเอนี่แหละ
โอ้โหสวยมากเลยย่าชีนี่
ยาคอมยาคอมนี่แหละ
อ่อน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  โอ้ยเกี่ยวนี่ก็สองคลิปแล้วนี่นี่
ตกน้ำแล้ว
เอฟ ซี ก็ช่วยดูคลิปให้หน่อยเด้
เอฟ ซี ช่วยดูคลิปให้หน่อยเด้อมื้อนี้นะจ้ะ
อ คลิปเกี่ยวหญ้าสองคลิปนั่นแหละ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
มันมีมีคลิปลง
เออ เออเอา เกี่ยวธนาแม่เกี่ยวช้าช้าเกี่ยว โอ้อ่อนๆทั้งนั้นเลยอินทิราเอ้ย
อืม
อุ้ย
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วล่ะ
วันนี้วัน่ที่
สิบสี
สิบสามหรือสิบสี่
สิบสี่เหรอ
สี่เมื่อวานวันที่สิบสาม
สิบสี่แล้ว
อืม
สิบห้าเราก็ไปหรือไปสิบหกหรอ
ไปไหน
ไปบ้านสรศรีสิบหก
สิบหกบ้านสรศรี
ไปสิบหก
โอ้
สิบเจ็ดไปกฐิน
สิบหกแห่เหรียญ
อืม
สิบเจ็ดทอดกฐิน
โอ้ขนาดอ่อนๆนี่นี่ขนาดไม่มีเกี่ยวนะย่าชิดู
บอก
เหรอ
ดูเด็ดมือได้เลยย่าชิดู
เด็ดมือเลยเนาะ
มันอ่อนมันอ่อนเนาะ
เออดู
ย่า
นี่ไง
อืม
แล้วแล้วแล้ว
อือหือ
แล้วป้าทำโรงทานส้มตำวันไหน
วันที่นั่นแหละวันที่สิบหกนั่นแหละ
เฮ้ย
สิบหกเนาะเสือเนาะป้าวันนั้นเนาะหลังจาก
ไม่ทอดกฐินวันที่สิบเจ็ดไม่ใช่หรอ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดบอก
เออ
สิบหกเราแห่ไม่มีใครมาอยู่โรงทานนะ
เอาแล้วใครจะดูอ่ะ อืม
อืม
ก็ยังว่ามีคนมาอยู่โรงทานแล้ว
สิบเจ็ดเป็นวันทอดกฐิน
เออก็ต้องเป็นเช้าสิบเจ็ด
ก็เราไปรับเหรียญกันไง
อืม
เราไปรับเหรียญกัน
เราไปรับ อ่านั่นกันไง
ธนบัตรพระราชทาน
เออ
เออ
จากนายอำเภอ
อืม
นายอำเภอเป็นคนมอบ
ดูนะ เอฟ ซี
ได้แหละ
มาวางไว้นี่บอกเอาไปก่อนบ่แอน
อืม
ฮะเออเดี๋ยวมาอีก
แบกไปก่อนบ่
เอาตรงไหนอีกล่ะ
เอาแค่นี้ละ
ก็ไปอีกซอยหนึ่งไป
ก็เกี่ยวได้
ขุดดินไปเลย
มาเดี๋ยวเราก็จะแบกไปอีก
ย่าเวลาเราเรานั่นเราเราเอเรากรีดยางแล้วน้ำมันเข้าไปในทำไงเนี่ย
ได้ทิ้ง
เอ้ย
เททิ้ง
เททิ้งไม่ได้
อืม
นอกจาก เกี่ยวแล้วฝนอย่าอย่าเพิ่งให้น้ำฝนถูก
อ้าว
แล้วก็เอาน้ำกรดมาหยอดแล้วคนคนคนมันก็สุดแล้วก็แล้ว
อืม
แล้วก็พรุ่งนี้ก็มาถ้าถ้าถ้าหยอดถ้ากรีดแล้วมันเป็นแบบนี้เลยจะเททิ้ง
อ้าวเหรอ
คือมันเสียแล้วหนูไม่ได้
อ๋อ
คือเปล่าประโยชน์เสีย
แล้วทำไมเราไม่หาอะไรมาคุมมันไว้อ่ะ
มันไม่มีอันคุมแล้ว
อ้าวเหรอ
แล้วไม่ไม่อยู่ขนาดนั้น
ของมันต้องไม่รู้กี่ร้อยไร่เอาอะไรมาคุมมันเหรอ
อืม
อืม
ไม่รู้มันต้องมีอุปกรณ์
มันก็ไม่มีอุปกรณ์คุมมันไม่มีฝา
นี่ คล้ายๆเหมือนฝาหม้อเหรอ
เออผ่าหม้อนะ
ปิด เหมือนฝาหม้อนะใช่ไหม
เออ
เพราะว่าเรากรีดแล้วให้มันหยดลง
อ๋อมันก็ไม่ได้อีกเนาะ
ไม่ได้อีกมันก็หยดลง
ก็ต้องให้มันหยดลงในกระป๋องนะ
อืม
เออมันก็ไม่ง่ายนะ
ไม่ได้ง่ายแล้วเผื่อจะได้เงินยาง
มีความเสี่ยงเนาะ เอออาชีพทุกอาชีพก็มีความเสี่ยงก็เหมือนเราทำ YouTube เลยเนาะ
อืม
ไม่รู้ว่าลงคลิปไปแล้ว
ดูไม่มีคนดู
เอฟ ซีจะดูหรือเปล่า
ถ้าดูให้ก็โอเค
อืม
ถ้าไม่ดูให้ก็ดูให้ในเด้อดูให้ในเด้อ เอฟ ซี
อืม ถ้าเขาไม่ดูให้ก็เหมือนกับยางพาราถูกฝนแหละเนาะ
แมน
เสียหาย
เสียหาย
ไม่ได้ผล
ไม่ได้อะไรเลยเอาเอาล็อกนี้บดได้ยังไง เอาล็อกนี้
ถือว่าล็อกนี้มันเล็กๆนะ
มันเล็กเกินมันเอาล็อก
ไปล็อกโน้นดีกว่าไปเลยย้ายย้ายย้าย
ยาย
อันนี้ให้ให้เวลามันโตหน่อยสองสามวัน
อืมให้มันโตก่อน
มันยังไม่พอเกี่ยวเท่าไหร่
เดี๋ยวไปเอาของเขามาด้วยเสือ เสือ
โอเคโอเค
ไปเอาของเขามาด้วย
โอเคเดี๋ยวไปตั้งอยู่มุมนู้นแล้วก็หันมาทางนี้ อะไรนะ อะไรไม่ได้ยิน
ไม่อะไรน้ำมันเทใส่ ไม่หลวงตาบอก
แปลสิพูดว่าอะไรไม่เข้าใจ
ไม่เทน้ำมันใส่ฟืนแล้วมันลุกบุ้มขึ้นน่ะนะ ดาด้าเลยตื่น
อ้าวน้ำมันไออ๋อได้ได้ไอผิงไอ้ไอ้นั่นดังไฟเหรอ
แมนพดกอไฟ
แล้วมันก็ขึ้นวึบเหรอ
ปุ๊บเลยแหละน้ำมันน้ำมันเบนซินน้ำมันเบนซินที่พี่อนุวัฒน์เอามาให้
ป๊า ด ฟืนมันเปียกเลยเทราดน้ำมันแล้วก็วึบเลย
อ่าเราก็ปุ๊บเลยแหละ
ป๊าดคุณผู้ชมเอ้ยดาด้าเป็นยังไงบ้างนะ
ดีนะขนคิ้วไม่หมดเนาะ
คนคิ้วหมดเลยเหรอ
ขนคิ้วหมดไหม
<laughs> เออดาด้าเอ้ยดาด้า
อืม เป็นยังไงคู่หูขนคิ้วหมดแล้วบ่
ดาด้าโดนน้ำมันนะคุณผู้ชมนะดังไฟแล้ววุบเลย
ดาด้า อืม
เอาของค่อยมันทำไมเด้งออก
ไม่เต็มหรอก
แม่มเต็มถ้าเด้งออกมีเรื่องเดียวนะ
เหรอ
ไม่ง่ายนะกว่าเราจะได้คลิปแต่ละคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะ
เอาแค่นี้แล้วก็พอแล้วเนาะแอนเนาะมันหลายเลยใช่ไหมมันกินแบบ เต็มเต็มมันนั้นแล้วใช่ไหม
อะ
เต็มห่างแล้วบ่
เออเดี๋ยวเอาอันนี้ไปก็โอเคแล้วแหละ
อันนี้สต็อกไว้คืนนี้
อืมเอาต้องเทมันกินเลย
เทเลยเหรอ
เออมันไม่ใช่ว่า มันหิวน่ะมันไม่มีหญ้ากินเลย